ครับผม ได้มากได้น้อยก็ทำไปครับ ขอตัดรั้วก่อนครับผม มองไปเห็นข้างใน <laughs> จะได้รีบ <laughs> นี่ <laughs> เอาครับผม เอาครับ ใครว่างๆ ก็มาช่วยตัดหน่อยครับผม ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผม ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันตลอดครับผม นี่ต้องไวๆ อย่างนี้ครับผม แดดร้อน ฉุบฉับ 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 นี่ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ ครับผม ไม่ไหวครับผม ต้องรีบตัด รีบตัด รีบพักครับ ตัดให้สั้นอย่างนี้เลยครับผม จะได้หมดวันเนาะถึงจะเสร็จครับ ร้อนสุดๆ เลยครับผม วันนี้วันที่ 11 เมษายน 2567 ครับผม ตัดรั้วครับผม แต่ไม่ไหวครับผม แดดสุดๆ แดดร้อนสุดๆ <laughs> นี่วันนี้ก็มาตัดรั้วสำนักงานครับ เที่ยงแล้วไม่ไหวแล้วครับผม ต้องรีบตัดรีบพัก <sighs> มาครับ มาครับ มาช่วยตัดหน่อยครับ เพื่อนๆ ใครว่างก็มาเป็นกำลังใจให้หน่อยครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังผม <laughs> ชิบฉับ ชิบฉับครับ โอ้โห ดูแดดมองไปเห็นข้างใน <laughs> จะได้รีบ <laughs> นี่ <laughs> เอาครับผม เอาครับ ใครว่างๆ ก็มาช่วยตัดหน่อยครับผม ตัดรั้วครับผม แต่ไม่ไหวครับผม แดดสุดๆ แดดร้อนสุดๆ <laughs> นี่วันนี้ก็มาตัดรั้วสำนักงานครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ แรงใจนะครับผมที่เข้ามารับชมวิดีโอ มาให้กำลังใจกันด้วยดีตลอดมาครับผม ก็ขอบคุณจากใจจริงครับผม เที่ยงแล้วไม่ไหวแล้วครับผม ต้องรีบตัดรีบพัก <sighs> มาครับ มาครับ มาช่วยตัดหน่อยครับ เพื่อนๆ ใครว่างก็มาเป็นกำลัง เที่ยงแล้วไม่ไหวแล้วครับผม ต้องรีบตัดรีบพัก <sighs> มาครับ มาครับ มาช่วยตัดหน่อยครับ เพื่อนๆ ใครว่างก็มาเป็นกำลังใจครับผม ไม่ไหวครับผม ต้องรีบตัด รีบตัด รีบพักครับ ตัดให้สั้นอย่างนี้เลยครับผม จะได้หมด เที่ยงแล้วไม่ไหวแล้วครับผม ต้องรีบตัดรีบพัก <sighs> มาครับ มาครับ มาช่วยตัดหน่อยครับ เพื่อนๆ ใครว่างก็มาเป็นกำลังใจวันเนาะถึงจะเสร็จครับ ร้อนสุดๆ เลยครับผม วันนี้วันที่ 11 เมษายน 2567 ครับผม ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผม ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันตลอดครับผม นี่ต้องไวๆ อย่างนี้ครับผม แดดร้อน ฉุบฉับ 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 โอ้โห ดูแดดสิครับผม ร้อนมากๆ เลย เที่ยงแล้วไม่ไหวแล้วครับผม ต้องรีบตัดรีบพัก มาครับมาครับมาช่วยตัดหน่อยครับเพื่อนๆใครว่างก็มาเป็นกำลังใจให้หน่อยครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังโอ้โห ไม่ไหวครับคนเดียวดูแดดที่ครับผมจะได้รีบพักครับ รีบตัดรีบพักพรุ่งนี้ก็ประมาณสัก5 โมงเช้าแล้วครับผมโอ้โหลองไปเห็นข้างใน <laughs> จะได้รีบ <laughs> นี่ <laughs> เอาครับผมเอาครับใครว่างๆก็มาช่วยตัดหน่อยครับผมอันนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ แรงใจนะครับผมที่เข้ามารับชมวิดีโอ มาให้กำลังใจ กันด้วยดีตลอดมาครับผมก็ ขอบคุณจากใจเก่งครับผมฟังแรงใจนะครับผมที่เข้ามารับชมวิดีโอ มาให้กำลังใจ กันด้วยดีตลอดมาครับผมก็ ขอบคุณจากใจเก่งครับผม <laughs> แต่ก็ต้องทำครับผมเนาะพอรกแล้วรกแล้วต้องทำครับ เก็บไว้ก็ต้องทำเหมือนเดิมได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นครับผม <laughs> ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นก่อน ไม่ไหวแล้วครับผมโอ้ย เติมน้ำก่อนครับผมดูแดดครับผมดูแดดครับผมได้มากได้น้อยก็ทำไปครับ ขอตัดรั้วก่อนครับผม <laughs> แต่ก็ต้องทำครับผมเนาะพอรกแล้วรกแล้วต้องทำครับ เก็บไว้ก็ต้องทำเหมือนเดิมตัดรั้วครับผม แต่ไม่ไหวครับผมแดดสุดๆแดดร้อนสุดๆ <laughs> นี่วันนี้ก็มาตัดรั้วสำนักงานครับโอ้โห ไม่ไหวครับคนเดียวดูแดดที่ครับผมจะได้รีบพักครับ รีบตัดรีบพักพรุ่งนี้ก็ประมาณสัก5 โมงเช้าแล้วครับผมโอ้โหลองไปเห็นข้างใน <laughs> จะได้รีบ <laughs> นี่ <laughs> เอาครับผมเอาครับใครว่างๆก็มาช่วยตัดหน่อยครับผม ก็ต้องพักร้อนนะครับผมไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ดูตากแดดก็ไม่ไหวครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมไม่ไหวครับผมต้องรีบตัด รีบตัดรีบพักครับ ตัดให้สั้นอย่างนี้เลยครับผมจะได้มองไปเห็นข้างใน <laughs> จะได้รีบ <laughs> นี่ <laughs> เอาครับผมเอาครับใครว่างๆก็มาช่วยตัดหน่อยครับผมใจให้หน่อยครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันตลอดครับผมนี่ต้อง ไวๆอย่างนี้ครับผมแดดร้อนชุบชุบชุบชับชุบชับครับผมไม่ไหวครับผมต้องรีบตัด รีบตัดรีบพักครับ ตัดให้สั้นอย่างนี้เลยครับผมจะได้หมดผม รกแล้วรกแล้วต้องมาตัดให้ดูสะอาดหูสะอาดตาหน่อยครับผม แต่แดดร้อนอย่างเงี้ยจะตัดกี่วันเนาะถึงจะเสร็จครับ ร้อนสุดๆเลยครับผม วันนี้วันที่ 11 เมษายน 2567 ครับผม ครับผม ได้มากได้น้อยก็ทำไปครับ ขอตัดรั้วก่อนครับผม นี่ครับผม ไม่ไหวครับผม ต้องรีบตัด รีบตัดรีบพักครับ ตัดให้สั้นอย่างนี้เลยครับผม จะได้มอง ร้อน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  โอ้ย จะร้อนถึงไหนเนาะประเทศไทยเอ้ย <laughs> ร้อนจนอยู่ไม่ได้แล้วพี่น้อง วันนี้ก็มาตัดรั้วครับผม แต่ไม่ไหวครับผม แดดสุดๆ แดดร้อนสุดๆ <laughs> นี่วันนี้ก็มาตัดรั้วสำนักงานครับ มองไปเห็นข้างใน <laughs> จะได้รีบ <laughs> นี่ <laughs> เอาครับผม เอาครับ ใครว่างๆก็มาช่วยตัดหน่อยครับผม มองไปเห็นข้างใน <laughs> จะได้รีบ <laughs> นี่ <laughs> เอาครับผม เอาครับ ใครว่างๆก็มาช่วยตัดหน่อยครับผม ร้อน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  โอ้ย จะร้อนถึงไหนเนาะประเทศไทยเอ้ย <laughs> ร้อนจนอยู่ไม่ได้แล้วพี่น้อง วันนี้ก็มาใจให้หน่อยครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังครับผม ได้มากได้น้อยก็ทำไปครับ ขอตัดรั้วก่อนครับผม <laughs> แต่ก็ต้องทำครับผมเนาะ พอรกแล้ว รกแล้ว ต้องทำครับ เก็บไว้ก็ต้องทำเหมือนเดิม กี่วันเนาะถึงจะเสร็จครับ ร้อนสุดๆเลยครับผม วันนี้วันที่ 11 เมษายน 2567 ครับผม รกแล้ว รกแล้ว ต้องมาตัดให้ดูสะอาดหูสะอาดตาหน่อยครับผม แต่แดดร้อนอย่างเงี้ยจะตัดรั้วครับผม แต่ไม่ไหวครับผม แดดสุดๆ แดดร้อนสุดๆ <laughs> นี่วันนี้ก็มาตัดรั้วสำนักงานครับ เที่ยงแล้วไม่ไหวแล้วครับผม ต้องรีบตัดรีบพัก <sighs> มาครับ มาครับ มาช่วยตัดหน่อยครับเพื่อนๆ ใครว่างก็มาเป็นกำลัง ร้อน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  โอ้ย จะร้อนถึงไหนเนาะประเทศไทยเอ้ย <laughs> ร้อนจนอยู่ไม่ได้แล้วพี่น้อง วันนี้ก็มาขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผม ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันตลอดครับผม นี่ต้องไวๆอย่างนี้ครับผม แดดร้อน ฉุบฉับ ฉุบฉับ ฉุบฉับครับผม รกแล้ว รกแล้ว ต้องมาตัดให้ดูสะอาดหูสะอาดตาหน่อยครับผม แต่แดดร้อนอย่างเงี้ยจะตัดมองไปเห็นข้างใน <laughs> จะได้รีบ <laughs> นี่ <laughs> เอาครับผมเอาครับใครว่างๆก็มาช่วยตัดหน่อยครับผม รกแล้วรกแล้วต้องมาตัดให้ดูสะอาดหูสะอาดตาหน่อยครับผม แต่แดดร้อนอย่างเงี้ยจะตัดนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ มองไปเห็นข้างใน <laughs> จะได้รีบ <laughs> นี่ <laughs> เอาครับผมเอาครับใครว่างๆก็มาช่วยตัดหน่อยครับผม <laughs> ชิบฉับชิบฉับครับโอ้โห ดูแดด ร้อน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 โอ้ยจะร้อนถึงไหนเนาะประเทศไทยเอ้ย <laughs> ร้อนจนอยู่ไม่ได้แล้วพี่น้อง วันนี้ก็มา